โอ้โห map นี้ไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ยโอ้โห มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย map ลิงในตำนานที่ผมเคยเล่นตอนเด็กๆนะ เออ สมัยก่อนติดมากเลย map นี้เนี่ย map ไม่รู้แต่โคตรชอบเลยสมัยก่อน map อย่างอะไรไม่รู้แบบมันจัดๆอะ map อะไรไม่เคยเห็น map อะไรสนุกขนาดนี้เลยนะ map ลิงติดเชื้อนะโอเคนะเอ้ยกล้วยอ่ะกินกล้วย คือแล้วถ้าเรากินกล้วยแบบนี้เนี่ยถ้าเรากินกล้วยในแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเป็นลิงนะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะ นะดูนะ เพื่อนเตรียมอาวุธรอแล้วแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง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 เนี่ยเพื่อนเตรียมอาวุธรอแล้วเหมือนเพื่อนรู้นะนี่ไงเราเป็นแล้วลิงลิงตัวสีเหลืองนะ เราเป็นผู้เดียวกับเพื่อนละ นี่มานี่ได้แบตด้วยเออไป โอ้ map นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยอ่ะ แบบอย่าง ใหญ่อ่ะผู้ชมสมัยก่อนเล็กนิดเดียวนะเดินไปที่ไหนก็ติดนะอันนี้แบบใหญ่มากๆเลยแบบโอ้ใหญ่เลย โอ้โห มีอาวุธมากมายนะอาวุธเพิ่มมาใหม่นะ เออ โอ้โห โอ้ตอนนี้มีที่อาบน้ำด้วย จริงๆเลย โอ้อะไรวะนี่ ว้าวมีลิงมากมายนะที่ชุมนะและตรงนี้เลยนะผู้ชมนะสมัยก่อนเนี่ยผมอยากเป็นราชาลิงมากผมเป็น เกมนี้เราสามารถเป็นราชาลิงได้นะเออแบบเป็นหัวหน้าลิงนะแล้วจะมีคำพูดเพิ่มใหม่นะอะไรไม่รู้ นี่ ถ้าจะเป็นราชาลิงนะเราก็ต้องเป็นลิงก่อนอันดับแรกเราจะต้องทำลายตรงนี้เราสาธิตให้ดูนะ เป็นลิงก่อน เป็นลิง อะไรนี่โอ้โอเค เป็นลิงนะเราทำลายตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตรงเนี้ยไอเครื่องเนี่ยถ้าทำลายแล้วมันไอเครื่องนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เครื่องของไอบาเรียผมถ้าเราทำลายตรงนี้บาเรียมันจะแตกนะเป็นเครื่องที่คุ้มครองบาเรียนะถ้าทำลายเครื่องมันก็ถ้าเราทำลายหมด คือถ้าเราทำลายหมดเนี่ยเราก็สามารถเข้าคือที่ของคนได้นะพอเข้าปุ๊บเนี่ย เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเราก็จะ สามารถไปเอาน้ำยาพิเศษได้นะน้ำยาพิเศษนั่นแหละ มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะทำให้เราเป็นราชาลิงนะเออมันจะอยู่ในฐานคนนะนี่ทำลายเสร็จก่อน ทำลายเอ้ยออกไปออกไป ตีเนี่ยตีเนี่ยตีเนี่ยจัดการเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันโอเคมันพังแล้วมันพังแล้วเราต้องรีบไป ชิงน้ำชาลิงเออชิงน้ำยาลิงนะเดี๋ยวมันจะมีลิงแบบน้อยใหญ่มาขโมยนะ เออ โอ้ my god เดี๋ยวมาเพื่อนมันแบบโอ้มีแต่คนมาบัง จุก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 อุ้ยโอ้ จะตายจะตาย อุ้ยต้องจุกต้องจุกต้องจุกโอ้มีคนมีคนไม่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  เอาไม่พังเหรอ เดี๋ยวผมคิดอะไรผิดเลย ผมต้องมีผิดผมต้องผิดพลาดแน่ๆเลย barrier ไม่พัง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยพี่ผมนะ อุ้ยเจ็บ อุ้ย เฮ้ย มาดิจุกเหรอจุกเหรอ ได้ทั้งวันนะได้ทั้งวันบอกเลย โอเคนะ มันก็เป็นคร่าวๆของแบบนี้นะ สามารถไปเล่นได้นะ Monkey game นะ เออเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง แบบโคตรดีนะสมัยเด็กก็เล่นแบบบ่อยๆอ่ะ ไปละ บ๊ายบาย